แม่พิกุลเป็นใครมาจากไหน ตามหลักฐานที่ปรากฏนะครับก็คือมาจากในสมัยก่อน ในบริเวณแถบแม่น้ำทางอยุธยานะครับจะมีชาวบ้านนี่พายเรือและก็งมหาสมบัติ นะครับก็จะมีพวกแก้วแหวนเงินทองหรืออะไรต่างๆนานา และจนมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็คืองมได้สรีระร่างหนึ่งนะครับ ในสรีระตรงนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าได้มีฆราวาสท่านหนึ่งนะครับ ได้มาขอซื้อจากชาวบ้านไปเพื่อนำไป ปลงอสุภกรรมฐานและในระหว่างที่ปลงอสุภกรรมฐานก็ได้ฝันเห็นผู้หญิงแต่งกายชุดแดงนะครับแล้วก็มาบอกว่าฉันชื่อพิกุล เป็นหญิงที่สูงศักดิ์ในสมัยอโยธยา ขอบคุณที่นำฉันขึ้นมาแล้วก็คือในจังหวะที่ฆราวาสท่านนั้นนะฮะก็คือแบบ นั่งกรรมฐานปลงอสุภกรรมฐานจนสำเร็จแล้วนั้น ท่านได้มอบสรีระนั้นไปยัง ลูกศิษย์ที่ท่านนับถือนั่นก็คือพระอาจารย์เลี้ยงแห่งวัดจอมเกษครับผม ในเบื้องต้นนี่หลังจากที่ ท่านไปอยู่ที่วัดจอมเกษก่อนที่ท่านจะไปท่านได้บอกกับ อาจารย์ฆราวาสท่านนี้ว่า ท่านขึ้นมาครั้งนี้ท่านอยากจะมาช่วยผู้คน เพื่อให้พบกับความสุขแล้วก็ความเจริญและด้วยที่ฆราวาสท่านนี้ นะครับก็คือมีลูกศิษย์ก็คือพระอาจารย์เลี้ยงแห่งวัดจอมเกษก็เลยไปมอบให้กับพระอาจารย์เลี้ยงไว้ ซึ่งในสมัยนั้นพระอาจารย์เลี้ยงก็นำมาวางไว้ในบริเวณอุโบสถ เหตุการณ์ในสมัยนั้นเท่าที่อาจารย์เลี้ยงเคยเล่าให้ผมทราบว่าจะมีชาวบ้านเนี่ย พบเห็นผู้หญิงชุดแดงเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณวัดจอมเกษตลอดเวลา และก็ ไปให้เรื่องของโชคลาภนะครับมาทั้งแบบในฝันแล้วก็มาทั้งแบบเดินมาให้เห็นตรงนั้นบ่อยๆผู้หญิงใส่ชุดไทยสีแดงตอนนั้นนี่คือคนแถบนั้นยังเข้าใจว่าที่วัดจอมเกษเนี่ย มีผู้หญิงมาอยู่กลางค่ำกลางคืนด้วยเหรอซึ่งปรากฏไม่ใช่นะครับก็ปรากฏว่าคือตอนหลังถึงรู้ว่าเป็นแม่พิกุลที่ คฤหัสถ์ท่านนี้ได้นำมามอบให้กับอาจารย์เลี้ยงครับผม ท่านจะมาในทั้งในนิมิตมาให้ชาวบ้านฝันเห็นหลังจากคนที่รู้ใช่ไหมครับว่าที่วัดจอมเกษนี้ มีเรื่องราวเหล่านี้คนก็ไป ขออาจารย์เลี้ยงกราบไหว้และบูชาแล้วก็ ไปขอเรื่องของโชคลาภอะฮะแม้เมื่อครั้งหลังสุดนี่ก็เจอเรื่องปาฏิหาริย์อย่างเหลือเชื่อคือมีชาวบ้านมาจุดเทียนไว้ใช่ไหมครับแล้วเขาไม่ได้ดับพอจังหวะที่เขาไม่ได้ดับเนี่ยเขากลับออกไป และปรากฏว่าเทียนนั้นละลายเกือบจะถึงพื้นศาลแล้วนะครับพื้นบนเรือนศาลซึ่งบนเรือนศาลเนี่ย จะเป็นกึ่งไม้กึ่งปูนแต่ตรงที่เขาจุดเทียนเนี่ยอยู่บริเวณกึ่งไม้ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเทียนก็ใกล้จะมอดเข้าไปทุกที นะครับก็มีเหตุให้ลูกศิษย์วัดที่ห่างอยู่จากตรงนั้นประมาณร่วม100 เมตรนะฮะ มีมือผู้หญิงกวักเรียกตลอดเวลาให้เข้ามาหาเขาหน่อย ซึ่งศิษย์วัดคนนั้นก็เดินเข้าไปถึงขึ้นไปถึงก็เห็นก็ตกใจเลยว่าเทียนอันนั้นน่ะ เกือบจะละลายแล้วก็ไหม้บนพื้นปาเก้เด็กวัดคนนั้นก็ไปเป่าให้ดับแล้วก็ตามหาผู้หญิงคนนั้นก็ไม่เจอ ที่พระชอบทำวัดเย็นหรือว่าวันพระสวดมนต์เนี่ยท่านก็คือนำย่าพิกุลเนี่ย ไปร่วมนั่งฟังธรรมด้วย อาจารย์เลี้ยงส่วนตัวผมไม่เคยถามท่านนะครับแต่ท่านจะบอกว่าแม่พิกุลน่ะมาปรากฏให้ชาวบ้านบริเวณนั้นเห็นอยู่ตลอดเวลา คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องคือชาวบ้านแถบนั้นเนี่ยคือเห็นท่านบ่อยมาก ท่านเองเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์ในสมัยอยุธยาอโยธยาเลยนะครับ และกิจกรรมของท่านท่านชอบดนตรีไทยก็คือชอบซอ และท่านชอบใส่ชุดแดง แต่ถ้าถามว่ามีหลายๆคนน่ะเห็นท่านเดินผ่านไปผ่านมาในบริเวณวัดนั้นน่ะแม้แต่ตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็พบเห็นแต่ส่วนตัวเคยเจอ ปาฏิหาริย์แบบเต็มๆคือ เป็นเรื่องของผมได้นำน้ำมัน ที่แช่สรีระของท่าน ที่จะมาทำพระขุนแผน พรแม่พิกุล และด้วยเหตุที่ผมไม่ระมัดระวัง ผมไปวางบน หิ้งพระ ที่สูงกว่าหิ้งพระอีก และไปเกิดปรากฏการณ์ว่าในวันนั้นผมปวดหัวอย่างรุนแรงเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วผมก็ลงมาเพื่อที่จะไปหาของกินบริเวณแถวนี้ทานนะครับพี่ แล้วปรากฏว่าคือผมเดินผ่านตรงขวดน้ำมันตรงนั้นน่ะ ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า บริเวณเนี้ยเป็นที่ที่ของแบบว่าคือผมไปวางสูงกว่า พระบูชาไปสูงกว่าพระเครื่องอีก เหมือนกับเป็นการข้ามหัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมก็เลยรีบยกออกไป ก็หายปวดหัวเป็นปลิดทิ้งเลย ผมก็เลยเชื่อเช่นนั้นว่าท่านต้องอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมมากกว่าที่จะไปอยู่สูงกว่า พระพุทธรูปครับผม จริงๆพื้นฐานผมก็นักศึกษาอนุรักษ์แล้วก็พระเครื่อง เก่าทุกชนิดครับผม ประมาณปี 2558 ผมได้ไปรู้จักกับพระอาจารย์เลี้ยงแห่งวัดจอมเกษ ซึ่งท่านก็บอกว่า ของท่านก็มีดีอยู่แล้วณสถานที่แห่งนี้ก็คือ แม่พิกุล จังหวะนั้นผมก็คิดได้เลยว่า ผมสร้างพระเครื่องเนี่ยก็เหมือนกับทั่วไปครับในระหว่างที่ผมสร้างเนี่ย เกิด ปรากฏการณ์ต่างๆกับชีวิตผมมากมาย นะครับในเรื่องของ จุดที่เราเริ่มสร้างแล้วก็เพียงแค่พ่อค้า แต่ก็สร้างไปสร้างมาเกิดไปอินเกิดไปเจอประสบการณ์เกิดไปเจออะไรของแม่พิกุลมากมาย ก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ผมมาศรัทธาแม่พิกุลอย่างเต็มที่ครับผม ประมาณปี 2557 นะครับผมต้องการที่จะสร้างวัตถุมงคล ในรูปแบบของขุนแผนผิดหวังจากในความรู้สึกในหลายๆสถานที่ แล้วก็มีคนนำพาไปพบกับอาจารย์เลี้ยงในวันนั้นในปีนั้นผมถึงรู้จักแม่พิกุลครับผม อันนี้ต้องขอเล่าเป็นประสบการณ์เล็กน้อยนะครับคือ ผมอาชีพผมเนี่ยคือเดินซื้อขายผ้าเก่า นะครับ ส่วนมากผมก็จะไปตามบ้าน เพื่อไปเช่าพระ ก็ไปเจอพระสร้างใหม่ ที่ ไม่มีกระบวนการของราคา ก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือ เขาสร้างกระแสในเบื้องต้น แล้วก็ จนจุดหนึ่งถ้าเกิดเขาขายของหมด ก็ หมดแล้วหมดเลยก็ไม่ได้พูดถึงตรงนั้น มันก็เลยทำให้ความไม่เข้าใจเนี่ยของชาวบ้านที่สะสมพระเนี่ยเขาไม่รู้เขาก็คาดหวังว่าต้องการสะสมให้เป็นสินทรัพย์ในวันข้างหน้า แต่ปรากฏไม่ใช่ครับกลายเป็นของที่ไม่มีราคา ก็เลยทำให้ในระหว่างปีนั้นเนี่ยเกิดความตอกย้ำในเรื่องของแม่พิกุลที่ ดลบันดาลในสิ่งต่างๆให้ผมได้เห็น ก็เลยตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ว่าผมจะดูแลวัตถุมงคลที่ผมสร้างไปจนกว่า ผมไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ นะฮะและผมจะส่งมอบต่อให้พี่น้องทุกท่าน รวมทั้งลูกหลานผมได้ดูแลกันตลอดไปนะฮะผมถึงปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆเลยว่า พระที่สร้างนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องเริ่มต้นจากมวลสารที่ดีนะครับแล้วก็คอยดูแลกับเขาตลอดไป นะฮะแล้วก็ สร้างความน่าสนใจต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อว่ายังมีผู้คนอีกมากมายไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับแม้แต่ต่างประเทศ ก็ยังต้องการเสาะแสวงหาวัตถุมงคลที่ดีๆแล้วก็มีอนาคตร่วมกันไปครับสำหรับในเรื่องของการสร้างของผมในทุกๆครั้งนั้นผมมีจุดประสงค์คือ ต้องการเผยแพร่บารมีของแม่พิกุล ให้พี่น้องทุกๆท่านได้ทราบ ได้เข้าใจเหมือนกับที่ผมได้สัมผัส โดยตรงมาครับผม และเพื่อเป็นการต่อยอดไปถึงคนรุ่นหลังๆให้รู้จักว่าแม่พิกุลท่านเป็นใครมาจากไหนมีตัวตนไม่ใช่อุปโลก ก็คงอาจจะเป็นความ ตั้งใจของผมที่ตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าวัดจอมเกษด้วยบารมีของพระอาจารย์ต่ายเจ้าอาวาสวัดจอมเกษ และบารมีของพระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกษที่ให้โอกาสดีๆกับชีวิตผมครับ เริ่มจัดตั้งศาลนี่ก็คือในเวลาปี 2558 ในปีนั้นที่ผมจัดสร้างวัตถุมงคลและผมก็รวมตัวกันสร้างรูปหล่อแม่พิกุลและก็สร้างศาลเล็กๆให้กับท่านไว้ครับเพื่อต้องการให้เป็นจุดศูนย์กลางของการที่ว่าแม่พิกุลท่านมีตัวตนจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันที่ผมไป นำพระแม่พิกุลไปแจกทหาร3ชายแดนจังหวัดภาคใต้ก็ดี หรือปรากฏการณ์ของเรื่องมีโชคมีลาภทางการเงินอยู่อย่างต่อเนื่องคือนับไม่ถ้วนครับ ในปี 2518 ตอนที่ผมสร้างตอนนั้นนี่คือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ คือปรากฏมาเส้นทางในการเปลี่ยนแปลงในปีประมาณ 2561 นะฮะ ชีวิตผมดีขึ้นได้เพราะบารมีแม่พิกุล นะครับในเวลานั้นผมมีปัญหาหนี้สินรุงรังมากมาย นะฮะผมก็ได้ไปขอบารมีแม่ท่านว่า ช่วยลูกด้วยตอนนี้ลูกเหนื่อยมาก ซึ่งท่านก็ได้ดลบันดาลในเรื่องของ ความสำเร็จในเรื่องของการงานทุกๆสิ่งให้กับผม ก็เลยทำให้ เกิดมาเป็นรุ่นที่2และก็รุ่นที่กำลังจะสร้างครับ
เคยครับเคยขอและเคย เอามา บูชาแล้วรู้สึกว่าสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆและสิ่งที่บางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดหรือว่า ควรจะได้ มันก็กลับว่าเป็นเรื่องง่ายที่เราได้ขึ้นมา หลายอย่างนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมากเลยที่ว่า บางอย่างเรามองว่าง่ายๆนะแต่เราก็พลาดไม่เคยได้ แต่ตั้งแต่ไปกราบไหว้แล้วรู้สึกว่าบางอย่างยากก็ยากแต่กลับได้มาง่ายๆ
มีความรู้สึกที่ดีๆกับแม่พิกุล
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแต่ว่าในตัวในส่วนตัวนี่ก็คืออ๋อในคอเห็นอยู่นี่ว่าห้อยแม่พิกุลอยู่โอ้นี่เล่มทองด้วยนะ
嗯，
สวยมากเลย
因为感觉很对我是很好的，对
อ๋อ
对
ก็
对，所以我一般都会放家里供奉的，我都会包防水壳啦，然后我自己有几尊แม่พิกุล嘛，所以有些我都包银，就自己带的我就包金了。